อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบ ฐานะของมนุษย์อันมากมายไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไม่ว่าจะเป็น ความร่ำรวยหรือว่าความยากจนหรือว่าร่างกายต่างๆเหล่านี้เนี่ย มนุษย์จะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันในสังคม หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่มนุษย์ ใช้ชีวิตเดียวดายโดยปราศจากบุคคลอื่น ดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะรอฟะนาบะฎอฮุมฟาวกะบะดิงดะรอญาติลิยัตตะกิซะบะดุฮุมบะฎองซุคริยะ เราได้ยกฐานะของบางส่วนของมนุษย์ บางคนอาจจะมีอำนาจบางคนอาจจะมีทรัพย์สินบางคนอาจจะมีร่างกายแข็งแรง เพื่อที่จะให้พวกเขาเหล่านั้น ได้พึ่งพาอาศัยกันเพื่อที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เราเห็นแล้วว่า ความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้การทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้ ทั้งหมดเหล่านี้ เราสามารถที่จะ ได้รับความสุขในเรื่องของการให้ได้ เราสามารถที่จะช่วยพี่น้องของเราได้เมื่อยามพวกเขาเหล่านั้น ได้พบกับความวิกฤตได้พบกับการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าใครก็แล้วแต่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เป็นมนุษย์ เพราะมนุษย์ เขาต้องการความสุข ด้วยกับสาเหตุต่างๆหนึ่งในสาเหตุพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือการให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามยากลำบาก ความสุขเหล่านี้ไม่ใช่แค่เพียงบรรดาผู้ที่ศรัทธาเท่านั้นจะได้รู้สึกถึงความสุขแต่บรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาคนต่างศาสนิกเขาก็จะได้รับ หนึ่งในคำพูดของท่านอิบนุลกัยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านได้พูดถึงโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอียากะนะบุดวะอียากะนัสตะอีนเฉพาะพระองค์เท่านั้น ที่เราเคารพสักการะและเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราขอความช่วยเหลือ ท่านอิบนุลกัยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้ตั้งคำถามว่าอะไรคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในการกระทำอิบาดะห์ หนึ่งในนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสำหรับบุคคลต้องการที่จะได้รับความสุข ในการกระทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บุคคลที่สามรองจากบรรดาผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยรองจากบรรดาผู้ที่มนุษย์ต้องการที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัย ไม่ว่าสถานการณ์ใดก็แล้วแต่ นั่นก็คือการช่วยเหลือ พวกเขามองว่ายังไงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านชาวซาลัฟในอดีตเนี่ย การงานหรือว่าอิบาดะห์ที่ประเสริฐที่สุดเราเอาอันนันอัฟดอลันอิบาดะฮ์วะอันฟะอาฮามา กานะฟีฮินัฟอุนมุตอะดดิน